สวัสดีครับผม เดี๋ยวทีมงานทำตรงไหนที่ตรงนั้นครับนี่ทีมงานเนี่ย วันนี้มาสองคัน ยันมายันมาครับ ยันมาปะทะยันมา นี่หอยหลอด ยันมาหอยหลอดครับ วันนี้แปดไร่ครับ หมูหมูครับวันนี้ วิ่งชิวๆครับ อันนี้ก็ยันมาครับ มีกระป๋องกระป๋อง อันนี้เป็นลูกคุบนะครับ ลูกหลังเป็นลูกคุบ ลูกเล็กตรงครับ เล็กตรงเลย คันนี้ แล้วก็คันนี้ลูก ลูกซี่ครับ นี่เหลือวิ่งเดียวครับเสร็จแล้วครับนี่ มาประมาณสิบโมงเช้า แปดไร่ครับ อันนี้ยำแล้วเหลือแต่ มอบไม้ครับมอบเชือกครับ แล้วก็ยำลวงนี่ก็เหลือไว้คันหนึงแล้วก็ เหลือหอยหลอดใส่ไม้มอบครับ ไม้มอบเชือก คันนี้ท่อธรรมดานะครับนี่ท่อแสนดาด ทำไมท่อท่อท่อแสนดาดออกใส่ไว้มันนี่ กระป๋อง ประมาณ บ่ายสอง ได้เสร็จครับ แปดไร่ครับสองคัน หอยหลอดต้องใส่ใส่วินหน้าสามหน่อยวิ่ง ตรงช้าๆ น่าจะวินหน้าสามเลยหอยหลอด ปกติรถรถหอยหลอดต้องวิ่งกว่านี้ครับ ต้องจวดกว่านี้ เออหน้าสามจริงๆเลยครับ อันนี้ ประมาณสี่ครึ่ง แต่ลูกคุบจะวิ่ง ลูกคุบจะวิ่งอืดๆหน่อยครับ แต่ลูกซี่จะวิ่ง วิ่งร้อยกว่าครับ เพราะว่าลูกซี่มันจะ วิ่งลอย แต่ลูกคุบเนี่ยคือ น่าจะ จมลงไปลึกกว่ากว่าครับจากที่ มองดูเนี่ยครับ เนี่ยครับลูกคุบครับ เป็นอีกสามสี่รอบก็ไม่มอบแล้วครับ คันของผมไม่ได้มาครับตอนแรกว่าจะมาสามคัน ก็เลยคนครับ คนขับรถผมไม่ ไม่มาครับ ก็เลยไม่ได้มาอีกคันนึง เลยมาได้มาแค่สองคันครับ นี่ลูกคุบ นี่ลูกซี่ ลูกคุบนี่วิ่งม้วนไปเลยครับ น้ำม้วนไปเลย โอเคครับผม เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับนี่ไปก่อนครับผมนนก็เข่านะครับนน งามด้วยนะเขียวๆ มีกองน้ำอยู่ครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ